อันนี้เป็นการศึกษาปริมาณที่เหมาะสมของพุทราจีนในผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาพุทราจีน เป็นยังไงมันคืออะไร
ก็คือเราจะใช้ตัวพุทราจีนค่ะ แทนความหวานของน้ำตาลค่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดโรคเบาหวานค่ะ แล้วยังช่วย สร้างประโยชน์ให้แก่สุขภาพด้วยค่ะในการสำหรับคนที่แบบอยากดูแลสุขภาพประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ แล้วทำไมเราเลือกพุทราจีนอ่ะ
เพราะว่าพุทราจีนนะคะ จะมีความหวานและความเปรี้ยวอยู่ในตัวค่ะ
อ๋อเราต้องการความเปรี้ยวด้วย
ซึ่งเรา ใช่ความเปรี้ยวเราจะไม่เน้นค่ะ เพราะว่า
เราเน้นความหวานครับ
ตัวพุทราจีนความหวานอย่างเดียวค่ะ
อือฮึ อ๋อนี่ใช่ไหมพุทราจีน
ครับผม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้คือส่วนผสมน้ำพริกทั้งหมด
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็เลยมาโชว์ให้ดู
ครับลองชิมก็ได้ครับตัวนี้
อันนี้เป็นแตงกวาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กรรมการ
ได้ค่ะกรรมการเตรียมไว้แล้วค่ะ
<laughs> แล้วยังไงนะมัน ทำไมไม่เอาพุทราไทยไม่เอา ละมุดไม่เอามะนาวเพราะอะไรพุทราจีนมีเหตุผลอื่น
อ่า คือพุทรา มีค่ะ คือพุทราไทยนะคะ คือด้วยความที่มันหายากด้วยค่ะ เพราะว่าในท้องตลาดตอนนี้คือแทบจะไม่มีขายเลยอะค่ะ
อือฮึ
แล้วพุทราไทยนะคะ มันจะเป็นเหมือนมีความเปรี้ยวอะค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คือเราเน้นกับความหวานของผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาเราค่ะ เราเลยใช้พุทราจีนมา
อืมเลยเลือกพุทราจีน
ในการศึกษาค่ะ
ครับผม
แล้วเนื้อเอาหนังมันด้วยไหมหรือว่าเฉพาะเนื้อ
เอาทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลยครับนำมาคว้านเม็ดออกแล้วนำไปต้ม
แต่ว่าเราความเม็ดออกค่ะแล้วเรานำไปต้ม
แล้วก็นำมาปั่นเพื่อผสมกับส่วนผสมต่างๆครับ
อ๋อ อือฮึ เอามาที่หลังมีอะไรเสริมเพื่อนไหมครับ ไม่มีอ่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เราทำแล้ว
ครับผมผลิตภัณฑ์ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้พร้อมขาย
พร้อมขายค่ะ
ครับผม
แล้วครูจะเชื่อได้ไงว่ามันจะรับประทานได้จริงมีอะไรการันตีรับรองเรื่องความปลอดภัยมีไหม เข้าสู่อะไรมาบ้างยัง
อันนี้เดี๋ยว
พัฒนาต่อไป
ใช่ค่ะ
ครับผมคือการพัฒนาต่อไปครับ
อันนี้เป็นการคิดเริ่มต้นก่อน
ครับผม
ก็ให้กำลังใจกันต่อ
ค่ะ
อันนี้อ๋อนี่คนทำหมดเลยพวกเรา นี่คุณครูโอเคเราอยู่แผนกอะไรครับเนี่ย
อาหารและโภชนาการครับ
อาหารค่ะ
อ๋อแผนกนี้โดยเฉพาะเลยครับ วิทยาลัยอะไรนะ
อาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยาครับ
อาชีวศึกษา
โอเคขอบคุณน้องครับ ขอบคุณน้องทั้งสาม